ค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อดาค่ะ
พี่ดาอายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
ตอนนี้ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ค่ะพี่ดาทำงานอะไรอยู่คะตอนนี้
ขายเสื้อผ้าอยู่ที่ประตูน้ำจ้ะ
อ๋อค่ะพี่ดาเอ่อรู้จักยุนฮีได้ยังไงคะ
อ๋อ พอดีมีรุ่นรุ่นน้องมาแนะนำมาจ้ะ
อ๋อค่ะแล้วก็ขอสอบถามนิดนึงทำไมพี่ดาถึงประทับใจยุนฮี
อ๋อ เพราะว่ากินแล้วรู้สึกดีจ้ะ ปวดปวดเวลาปวดประจำเดือนนี้ก็จะหาย ปวดเมื่อยตามร่างกายก็จะดีขึ้นจ้ะ
อืมก็คือปกติอะค่ะพี่ดาเขาเมื่อกี้ได้สอบถามเบื้องต้นนะคะพี่ดาเจ็บท้องประจำเดือนแล้วก็มีอาการปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยพอทานแล้ว
รู้สึกดีจ้ะ
ดีขึ้นเลย
ดีขึ้นเลย
แล้วมีอาการอย่างอื่นอีกไหม
ไม่มีค่ะ
อ๋อแล้วคุณพี่ดาคะพี่ดาทานยุนฮีเนี่ยกี่วันทำไมมันถึงรู้สึกดีขนาดนี้
สามสี่วันจ้ะ
สามสี่วันก็รู้สึกได้เลยใช่ไหมคะว่าอาการมันดีขึ้นเนาะ
จ้ะ จ้ะ การดีขึ้น
อย่างนี้ไลค์เลยไหมคะ
จ้ะ
ชอบเลยไหม
ชอบเลยจ้ะ
จะทานยุนฮีตลอดไปหรือเปล่าคะช่วยบอกเพื่อนๆหน่อย
อ๋อ ก็จะทานไปตลอดเลยจ้ะ
ขอบคุณค่ะยุนฮีผู้หญิงชายผู้ชายชอบเย้
ยุนฮีผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบ